กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าไอวีพาเลาะ LIFESTYLE มีพาพี่น้องมาชมสวนนี่จ้า บ่มีเห็ดเก็บพี่น้องมันแห้งแล้ง ไอวีพามาชมสวนผักกันนี่ผักอีตู่ได้กินย้อนอยู่เด้อทุกคนตามหน่อยปีนี้ทุกคนออกบ่หลาย นี่โหระพากันหน่อย หว่านสองซองมึงได้ในแค่นี้นึงทุกคน ผักอีตู่ก็ได้ประมาณนี้แหละ อันนี้ผักกาดหินผักกาดซอยทุกคน ทากมากินเบิดทุกคนนี่ ใบบัวบกกระทากก็กินจ้ะ ออกหน่อยปีนี้ทุกคน ออกหน่อยจ้ะนี่ใบบัวบก มันเหลืองๆนะบ่รู้มันเป็นหยังทุกคน สภาพ สภาพอากาศปีนี้บ่ให้ จะจะมีจะมาเด็ดเอา Watercress ไป ปั่นรวมทุกคนแตงกันหน่อยจ้ะปีนี้ แตงก็ออกหน่อยทุกคน ปีกายนี่สี่สิบหน่วยบักแตงพี่น้อง <laughs> ใบบัวบกมันเกิดโลนแต่ปีกายนี่จ้ะทุกคน นี่ผักบุ้งก็ได้แค่นี้แหละทุกคนนี่ ผักบุ้งจีน แต่ว่าขึ้นฉ่ายงามทุกคนขึ้นฉ่ายงามทุกทุกปีนะ ปลูกปีใดก็งามทุกปีทุกคนขึ้นฉ่าย สิเก็บไปพี่คนไทยเพิ่นนำจ้ะทุกคนนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งก็ได้แค่นี้ล่ะสองซองทุกคน งามคักบ่พี่น้องผักขึ้นฉ่ายไทยในต่างแดน งามคักเนาะพี่เห็นบ่ บ่เห็นบ่เห็นรูปพี่น้อง ถ่ายรูป พี่น้องนำกัน จ้ะ อันนี้ก็ กุ้ยช่ายทุกคน ให้วีเก็บไปปั่นนะเก็บไปปั่นเฮ็ดเป็นน้ำผักผลไม้นะทุกคน อันนี้เล็มกินจนเหี่ยนหมดจ้ะ ผักอันกาดหินฝรั่งทุกคน เดี๋ยวนะกาดหินทุกคนนี่ ผักกาดหิน ปั่นใส่นำกันกับผักอันนี้เฮาเนี่ยจ้ะทุกคน อันนี้งามเพิ่นว่านี่แหม งามมากเลยนะทุกคนนี่ เหมือนผักอัน อ้าวว่าหดน้ำคือบ่ได้หดนี่เนาะ แช่น้ำไว้ปั่น ปั่นผักรวมกันได้หลายผักชนิดนะทุกคน เฮ็ดพี่น้องเห็นบ่ เก็บผัก Watercress จ้ะทุกคน เม็ดมันปีกายนี่นะทุกคนนี่ ของปีกายอันนี้ใบโหระพาที่วีปลูกกระถางนี่นะนึกว่ามันบ่ออกเนาะ แล้วมันออกนี่เห็นบ่ทุกคนนี่ ต้นของปีกายนี่ มันเกิดขึ้นจ้ามันได้ในใหม่เนาะมันเกิดโลนเพียเต็มเลยนะในนี่ทุกคน เต็มเลยจ้านี่ ผักอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะทุกคน Watercress เนี่ยต้านมะเร็งนะทุกคน เด็ดจนว่าบ่อันนั้นแล้วทุกคน เด็ดจนว่าบ่อัน มีให้เด็ด <laughs> เดี๋ยวตุลากัน ตุลาพฤศจิกามาก็นั่นหมดแล้วทุกคนวายหมดจ้ะนี่ แล้วก็รอปีใหม่ เห็นบ่ เต็ม มันมีเม็ดในห้างของคนเยอรมันทุกคนนี่ ขึ้นฉ่ายเห็นบ่พี่น้อง พี่สิเก็บให้พี่คนไทยเพิ่นอยู่ นำกันนี่ล่ะอยู่ใกล้กันนะเพิ่นเอา เพิ่นกลับไทยเพิ่นเอาเม็ดอันผักมาฝากอยู่ จ้ะ พี่ชมทุกคน โพดโพว่าผักขึ้นฉ่ายข่อยพี่น้องไป เห็นบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะ เอายายวีก็เฮ็ดคลิปบ่ยาวดอกเด้อทุกคนเด้อ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะทุกคนพี่ Watercress งามคักเนาะพี่น้องเนาะพี่เห็นบ่ ฟักทองอันสปาเกตตีนะทุกคน จ้ะ ได้กินสองหน่วยจ้ะปีนี้ จ้ะทุกคน แก่อยู่นะจ้ะทุกคนเนี่ยยายวีจะได้ตัดไปเฮ็ดกินนั่นจ้ะนี่ ฟักทองสปาเกตตี้ยายวีซื้อไอ้เม็ดมันมาไงทุกคน ซื้อเม็ดมันมาแล้วก็เอากาไว้ว่าสิเอาไปไทยว่าซั่น บัดนี้ก็เลย เออ เอามาปลูกเบิ่งหยอดถิ่มไว้นี่แหมมันเกิดเสยเลยทุกคนสามสี่ต้น ยายหวีก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ้าพี่น้อง เพราะว่ายังบ่มีเห็ดดอกป่ามันแห้งทุกคน แห้งคักแห้งแน่จ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า